เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ณฤมลเผยนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือประชาชนงดเดินทางไปต่างจังหวัดงดสังสรรค์แนะอยู่บ้านสกัดกั้นโควิด สิบเก้า เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีหมอระวีหนุนรัฐบาลทำถูกแล้วคุมโควิดทีละขั้นยังไม่ปิดประเทศขอทุกฝ่ายเข้าใจร่วมมือทำตามมาตรการรัฐค้านเปิดสภาสมัยวิสามัญ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานมนูญสิริวัลชี้ซาอุดิอาระเบียเพิ่มกำลังการผลิตฉุดราคาน้ำมันดิบลงต่อขณะเช้าวันนี้ขายปลีกลดราคา ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตกบางพื้นที่ขอให้เกษตรกรระวังผลผลิตขณะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup